ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะสำหรับวิทยาศาสตร์นะคะในสัปดาห์ที่เจ็ดแล้วเนาะเราก็จะจบไปนะคะสำหรับในเรื่องของสัตว์เนาะสัตว์มีกระดูกสันหลังสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังการแบ่งสิ่งมีชีวิตเป็นกลุ่มที่เป็นสัตว์กลุ่มที่เป็นพืชแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่พืชนะคะทีนี้เรื่องต่อไปที่เราจะขึ้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพืชเนาะก็จะเป็น ในเรื่องของถ้าดูตามแบบฝึกหัดนะคะก็จะเป็นเรื่องของพืชดอกนะคะแล้วก็พืชไร้ดอกนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็เกณฑ์ในการจำแนกพืชใบเลี้ยงคู่นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูแบบฝึกหัดนะคะคุณครูก็จะมาสอนเนื้อหาก่อนนะคะทีนี้อยากจะให้เด็กๆช่วยดูภาพนะคะจากภาพนี้สองภาพนี้มีความแตกต่างอะไรบ้างคะที่หนูสังเกตเห็นพืชทั้งสองชนิดมีลักษณะเอาลักษณะภายนอกเนาะที่เราใช้ตาของเราเนี่ยมองไปปุ๊บสังเกตเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน ลำดับแรกที่เห็นมีความแตกต่างกันก็คือนี่เลยใช่ไหมคะอีกอันนึงนี่อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะเนี่ย คือดอกใช่ไหมคะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพืชอันนี้มีมีดอกถูกไหมคะสีม่วงๆส่วนอันนี้ภาพนี้มีไหมคะ ไม่มีถูกไหมคะมีแต่สีเขียวๆทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น นักเรียนคิดว่าพืชตัวอย่างใดหรือต้นใดเป็นพืชดอกและพืชตัวอย่างต้นใดที่ไม่ใช่พืชที่ เป็นพืชดอกก็คือเรียกว่าพืชไม่มีดอกแล้วนักเรียนสังเกตได้จากอันไหนนะคะ เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้นักเรียนก็จะตอบบอกว่าพืชตรงนี้เป็นพืชที่มีดอกใช่ไหมคะพืช ลักษณะต้นไม้ต้นใดที่เป็นพืช ที่เรามองเห็นไปปุ๊บมีดอกปรากฏออกมาชัดเจนนะคะเราจะเรียกมันว่าเป็นพืชที่เป็นพืชดอกส่วนลักษณะต้นไม้ประเภทใดที่เรามองเห็นไปแล้วเนี่ยมันยังไม่มีดอก ให้เราเห็นนะคะยังไม่ปรากฏได้ชัดเจนเราจะเรียกว่าพืชไม่มีดอกนะคะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามองไปปุ๊บครูคะสมมติอันนี้ดอกมันหุบอยู่เหรอคะมันยังไม่ออกดอกขึ้นมาเราเรียกว่ามันเป็นพืชไม่มีดอกใช่ไหมก็ไม่ใช่ทีนี้เดี๋ยวเรามันจะดูจะมาดูเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะว่าสรุปแล้วไอ้พืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อ่ะมาดูนะคะนักวิทยาศาสตร์นะคะจะจัดจำแนกประเภทของพืชนะคะออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือพืชดอกแล้วก็พืชที่ไม่มีดอกนะคะพืชดอกจะต้องเป็นแบบไหนนะคะอะไรถึงจะเป็นเกณฑ์ของพืชดอกพืชดอกเขาบอกว่าเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เห็นไหมคะมีคำว่าเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ แล้วมันจะสร้างดอกแล้วใช้ดอกในการสืบพันธุ์ถูกไหมคะส่วนประกอบอื่นๆก็มีเหมือนกันค่ะมีรากนะคะมีลำต้นมีใบแล้วก็มีดอก บางชนิดอาจจะมองเห็นดอกได้ชัดเจนแต่บางชนิดดอกอาจจะมีขนาดเล็กเช่นดอกของสาหร่ายหางกระรอกเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ ใช้รากลำต้นและใบนะคะเป็นเกณฑ์เราสามารถแบ่งมันได้อีกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ทีนี้เราเอาแค่พืชดอกก่อนเพราะฉะนั้นพืชดอกเอาง่ายๆก็คือพอมันเติบโตเต็มที่หนูจะสังเกตดอกของมันได้ชัดเจนนะคะซึ่งเขาจะใช้ดอกในการสืบพันธุ์ ทีนี้อันนี้เป็นลักษณะวัฏจักรของพืชดอกก่อนนะคะ วัฏจักรของพืชดอกก็เริ่มต้นดู number one นะคะ ก็คือการที่เราจะปลูกต้นไม้เราก็เอาเมล็ดไปเพาะถูกไหมคะ เมื่อเมล็ดมันฟักตัวออกมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะมีรากงอกออกมาเป็น step ที่สองถูกไหมคะ เมื่อมีรากงอกออกมาต้นอ่อนก็จะเริ่มงอกขึ้นมาเป็นภาพนี้ พอต้นอ่อนงอกขึ้นมา กลายเป็นลักษณะต้นที่เจริญเติบโตแบบนี้แล้วเขาจะเรียกว่าต้นกล้านะคะ แต่ว่าต้นกล้านี่คือต้นที่ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะ พอเป็นต้นกล้าเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่เหมือนข้อสี่ จากนั้นมันก็มีการสืบพันธุ์นะคะ มีการเจริญเติบโต มีการถ่ายละอองเรณูของมันไปนะคะ จนมันเจริญเติบโตไปถึงระยะหนึ่งที่มันเป็นระยะที่มันจะต้อง ย่อยสลายไปแล้ว เป็นระยะที่ใกล้ที่จะตายแล้วเนี่ย อย่างเช่นต้นทานตะวันลักษณะนี้ถูกไหมคะ เมล็ดมันก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหม พอมันใกล้ๆตายไปแล้วเนี่ย ส่วนของเมล็ดเนี่ยมันก็จะตกลงสู่พื้นดินอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเติบโตกลับไปเป็นแบบนี้ได้ ลักษณะการเติบโตของพืชดอกที่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเรียกมันว่าเป็นวัฏจักรนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างพืชมีดอกอะไรบ้าง เช่นตามภาพดอกการะเวก ดอกชงโค ดอกแพงพวย ดอกผักบุ้ง ดอกบัว ดอกแตงกวา อันนี้เป็นลักษณะของพืชที่เป็นพืชมีดอกนะคะ ทีนี้อันต่อไปล่ะคะ พืชไม่มีดอก พืชไม่มีดอกก็คือพืชที่มันไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิตนะคะ มันเติบโตมายังไง ระยะตอนที่มันเป็นเด็กน้อยอยู่ไม่มีดอกเติบโตมามันก็ไม่มีดอกนะคะ แต่มันจะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้สปอร์นั้นมันคืออะไร แต่ส่วนประกอบอย่างอื่นมันก็เหมือนกันค่ะ มันมีราก มีลำต้น แล้วก็มีใบเหมือนกัน ส่วนใหญ่นี้พืชที่ไม่มีดอกเช่นอะไรบ้าง เช่นมอสนะคะ เช่นเฟิร์น อ่ะเนี่ยเฟิร์นนะคะ ชายผ้าสีดา ต้นสน ต้นผักกูด ต้นผักแว่น อ่ะทีนี้ ก่อนที่เราจะมาดูตัวอย่างเนาะ เราจะมาพูดถึงการสร้างสปอร์ก่อน เขาบอกว่าพืชที่ไร้ดอกหรือพืชไม่มีดอกเนี่ยนะคะ มันจะมีการสืบพันธุ์นะคะ โดยการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ต้องสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการแตกหน่อ การแบ่งเซลล์ หรือการสร้างสปอร์แทนนะคะ เช่นเป็น เช่นมอส เช่นเฟิร์น พวกนี้ก็จะสร้างสปอร์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้สปอร์เป็นยังไง พืชไม่มีดอกเช่นมอส อ่ะ หนูจะสังเกตว่าไอ้พืชที่มันไม่ดอกเนี่ยมีลักษณะเขียวหมดเลย ถูกไหมคะ ชายผ้าสีดา อาเฟิร์น ใบมะขาม ผักแว่น จอกหูหนู เฟิร์นก้านดำ แหงนแดงนะคะ แหนแดง อันนี้ก็คือที่มันอยู่ใน ถ้าบ้านใครเลี้ยงปลาก็จะเห็นว่ามันจะขึ้น ขึ้นมาถูกไหม อ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงสปอร์นะคะ สปอร์อย่างเช่นต้นเฟิร์นเนี่ยมันจะมีสปอร์ที่สังเกตเห็นได้ชัดเจน ถ้าหนูพลิกไป ที่ด้านหลัง ที่ด้านหลังของต้นเฟิร์นนะคะ อ่า สักครู่นะคะ ถ้าหนูพลิกไปที่ด้านหลังของต้นต้นเฟิร์นเนี่ยหนูจะเห็นว่าด้านหลังใบของเฟิร์นเนี่ยมันจะมีลักษณะสีน้ำตาลน้ำตาลเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ด้านหลังใบนั่นไม่ได้หมายความว่าใบมันเสียหาย หรือว่าใบมันใกล้ตายแล้วนะคะ ไอ้สีน้ำตาลที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เขาเรียกว่าสปอร์ค่ะ เขาก็จะใช้สปอร์ตรงนี้ในการสืบพันธุ์นะคะ หรือต้นสนก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ โคนของต้นสนเป็นผลของต้นสนตรงนี้ใช้ในการสืบพันธุ์ ทีนี้มันใช้ในการสืบพันธุ์ยังไงนะคะ ก็ขอโยงกลับมาหน้านี้ หนูจะสังเกตว่าไอ้สปอร์เมื่อกี้สีน้ำตาลที่มันอยู่ใต้ใบใช่ไหมคะ เมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วถ้าเกิดมีลมพัดหรืออะไรต่างๆปุ๊บสปอร์มันก็จะตกลงมาสู่พื้นถูกไหมคะ ก็ไปมีโอกาสไปผสมกับสปอร์ต้นอื่น ผสมไปผสมมานะคะ จนมันเจริญเติบโตกลายเป็นต้นต้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นพืชไร้ดอกนะคะจะใช้สปอร์ในการสืบพันธุ์ แต่ถ้าพืชมีดอกจะสืบพันธุ์โดยใช้เมล็ดถูกไหมคะ อันนี้ วัฏจักรการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต เขาบอกว่าพืชเนี่ยมันมีวัฏจักรที่แตกต่างกันไป บางพืชมีวัฏจักรชีวิต คำว่าวัฏจักรชีวิตก็คือการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต อายุของพืชมันเนี่ยแหละค่ะ เช่นพืชที่มีวัฏจักรชีวิตแค่ปีเดียว เช่นต้นข้าว ต้นข้าวโพด ถูกไหมคะ อย่างต้นอ้อยเห็นไหม แถวบ้านเรา แถวโรงเรียนเราชอบปลูกอ้อยใช่ไหมคะ ก็จะมีวัฏจักรแค่ภายในปีนึง หรือบางทีก็ไม่ถึงปีถูกไหม ในระยะระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่พืชที่มีวัฏจักรหลายปีก็หมายความว่าหนูต้องปลูกใช้เวลาปลูกหลายปีกว่าที่จะได้กินผลมัน หรือ กว่าที่จะ นำผลมันไปขยายพันธุ์ได้ อย่างเช่นอะไรบ้างที่มีวัฏจักรหลายปี เช่นมะม่วงถูกไหมคะ ปลูกหนึ่งต้นกว่าจะเจริญเติบโตหนูสามารถกินผลมันได้ มันจะมีฤดูกาลสำหรับกินมะม่วงถูกไหม ว่าจะต้องกินในช่วงไหน ลำไยทุเรียนมะพร้าวพวกเนี้ย ก็จะมีวัฏจักรการเจริญเติบโตชีวิตหลายปี ทีนี้ครูถามว่านักเรียนรู้จักต้นข้าวโพดกับต้นทานตะวันหรือเปล่า เออ ใครเคยเห็นบ้างต้นทานตะวัน กับต้นข้าวโพด อ่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าภายนอกของมันมีลักษณะที่เหมือนกันหรือต่างกันยังไง อืม ถ้าเป็นต้นข้าวโพดจะเป็นต้นยังไงคะ ต้นใหญ่ๆ ถูกไหมคะ แต่ส่วนต้นทานตะวันจะเป็นต้นแคบๆเนาะ ต้นน้อยๆ อ่ะ ทีนี้นอกจากลักษณะที่เราเห็นรูปร่างมาแล้วเนี่ย มีลักษณะอะไรที่แตกต่างกันนะคะ จากเมื่อกี้เราเรียนรู้ว่าเราแบ่งพืชออกเป็นพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก ก็คือสังเกตจากดอกของมันชัดเจน ทีนี้ถ้าเรามาสังเกตจากใบบ้างล่ะ รากบ้างล่ะ ลำต้นบ้างล่ะ เราจะแบ่งพืชออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่อ่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่สังเกตยังไงบ้างนะคะ ดูจากภาพอันนี้สังเกตได้ชัดเจน จะนำเสนอในลักษณะของใบก่อน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ต่างกันยังไง หนูดูจากสองภาพนี้ ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว หนูจะเห็นว่าลักษณะเส้นของมัน ตัวลักษณะเส้นของมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เวลาเราฉีก เช่นเราฉีกต้นกล้วย ฉีกใบกล้วยใบตอง ถูกป่ะ เราฉีกปุ๊บมันจะเป็นเส้นยาวๆ แต่ถ้าเราฉีกอันนี้ลักษณะมัน ลักษณะมันจะเป็นร่างแหเห็นไหมคะ ตามรอยครูเลย เวลาเราฉีกปุ๊บมันก็จะเป็นตามรอยเส้นหยึกๆหยักๆไปมาเห็นไหมคะ แบบนี้ อันนี้ล่ะเขาเรียกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นเส้นตรงๆเนี่ยเราจะเรียกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ทีนี้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ต่างกันยังไงนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเขาบอกว่าจะมีใบเลี้ยงแค่ใบเดียว หมายความว่าพอเราใช้เมล็ดไปปลูกปุ๊บ ใบแรกที่ขึ้นมา มีรากแล้วพอมีใบที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีใบเลี้ยงแค่ใบเดียวนะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ใบจะเป็นเลขคี่หรือว่าเป็นใบเดี่ยวนะคะ เส้นใบจะเป็นขนาน เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้ว ถูกไหม เรียงยาวเป็นเส้นๆนะคะ ลำต้นสิ่งสำคัญของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือลำต้นจะเห็นเป็นข้อปล้องได้ชัดเจน เช่นอะไรบ้าง เช่นต้นข้าวโพด ต้นอ้อย เห็นไหม ต้นอ้อย ลำต้นจะแบ่งเป็นปล้องชัดเจน ถูกไหมคะ กลีบดอกของพืชนี้จะมีสามกลีบหรือทวีคูณสาม คำว่าสามกลีบหมายความว่าอะไร ก็คือเวลาเรานับกลีบดอกก็จะมี หนึ่ง สอง สาม อันนี้สามกลีบจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่ถ้ามีทวีคูณสาม ทวีคูณสาม ก็คือท่องแม่สามไปอะค่ะ ก็คือ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก อาจจะมี หก สาม สาม เก้า อาจจะมี เก้า อาจจะมี สิบสอง ก็ได้นะคะ อันนี้มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าอันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว กลีบดอกสาม หรือทวีคูณสาม เมื่อกี้บอกว่าใบเส้น ใบเลี้ยงเดี่ยว เส้นใบเรียงขนานกัน ถูกไหมคะ เส้นใบเรียงแบบขนานกัน ลำต้นเห็นข้อป้องได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีระบบรากฝอย รากฝอยคือแบบนี้นะคะ ระบบรากฝอย เดี๋ยวสุดท้ายครูจะมาสรุปให้ฟังอีกทีเนาะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ก็จะแตกต่างจากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เมื่อกี้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นข้อป้องชัดเจนถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเห็นข้อป้องไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน อ่ะ มีรากแก้วนะคะ รากแก้วไม่ใช่รากฝอย แล้วก็มีใบเลี้ยงสองใบนะคะ มีอะไรอีกที่ไม่ที่แตกต่างกันก็คือกลีบดอกนะคะ จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลีบดอกจะมีห้าดอกหรือทวีคูณห้านะคะ ก็คือนับไป ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ จะมาพูดถึงใบของพืชบ้าง ใบของพืชบางชนิด เขาบอกว่าจะมีหน้าที่ปรับเปลี่ยนไปทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร นะคะ หรือเปลี่ยนไปเพื่อใช้ในการคายน้ำของพืช เช่นใบของต้นตระ กระบองเพชร อย่างเงี้ย เปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ หรือใบของอันนี้นะคะ หนูรู้จักไหม มันคือต้นเฟื่องฟ้า หรือแถวโรงเรียนเราจะเรียกว่ามันเป็นดอกกระดาษ ถูกไหมคะ ไอ้ต้นเฟื่องฟ้าหรือต้นดอกกระดาษเนี่ยนะคะ ใบมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ใบของต้นเฟื่องฟ้านอกจากเป็นใบสีเขียวๆที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนแล้วเนี่ย มันยังมีใบตรงนี้ไอ้สีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีขาวที่หนูเห็น ตรงนี้เราจะไม่เรียกมันว่ามันเป็นดอกนะคะ มันคือใบนะคะ ตรงนี้เขาเรียกมันว่าเป็นใบประดับ ส่วนดอกของมันอยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ข้างในตรงนี้นะคะ เรียกว่าดอก เพราะฉะนั้นอันนี้มีความรู้ใหม่เนาะ ไอ้สี ส้ม สีม่วง สีชมพู สีขาวที่มันอยู่รอบๆเนี่ย เราเรียกมันว่าใบประดับ ส่วนด้านในเราจะเรียกมันเป็นดอกย่อยนะคะ อ่ะ มีพืชอะไรบ้างที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ก็อย่างเช่นข้าวโพดนะคะ ไผ่ ต้นหญ้า ต้นข้าวอ้อย พืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่มีอะไรบ้าง มีต้นกุหลาบ มะม่วง ชมพู่ มะลิ แล้วก็กะเพราเนาะ ทีนี้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปเนาะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ต่างกันยังไง อ่ะ อันนี้สักครู่นะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีใบเลี้ยงหนึ่งใบนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นตารางสรุปเลยนะ พืชใบเลี้ยงคู่จะมีใบเลี้ยงสองใบนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีอะไรบ้าง เส้นใบเรียงกันแบบขนาน อุ้ย เส้นใบเรียงกันเป็นแบบขนาน ลำโปลำต้นเห็นข้อป้องได้ชัดเจน เห็นไหมคะ เนี่ย ข้อปล้องได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีระบบรากฝอย มีกลีบดอกสามหรือทวีคูณสาม ในขณะเดียวกันถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีใบเลี้ยงสองใบ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ใบเลี้ยงพอลากออกมาโผล่แค่ใบเดียว แต่พืชใบเลี้ยงคู่จะมีใบเลี้ยงสองใบนะคะ เส้นใบเป็นแบบร่างแหนะคะ ลำต้นมองแล้วไม่เห็นข้อป้อง มีระบบรากแก้วนะคะ แล้วก็มีกลีบดอก สี่ถึงห้า กลีบ หรือทวีคูณ สี่ถึงห้า กลีบ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ เส้นใบเนาะ เส้นใบขนานกับเส้นใบร่างแห อ่ะ มีอะไรอีก กลีบดอกสามหรือทวีคูณสามเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ กลีบดอกสี่หรือห้าหรือทวีคูณสี่หรือห้าจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้หนูฟังอีกทีนึงเนาะว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่นี้ต่างกันยังไง อ่ะ ลักษณะของเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ เราก็จะมาดูเกณฑ์นะคะ ที่ใช้ในการจำแนกพืชนะคะ นะคะ เกณฑ์แรกที่เราแบ่งไปเมื่อกี้ก็คือเกณฑ์พืชมีดอกนะคะ พืชดอกกับ พืชที่ไม่มีดอกถูกไหมคะ พืชที่มีดอกกับพืชที่ไม่มีดอกแตกต่างกันยังไง พืชที่มีดอกก็คือเมื่อมันเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นดอกมันถูกไหมคะ เราจะสังเกตเห็นดอกมันอย่างชัดเจน แล้วก็มันจะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นพืชไม่มีดอกก็คือเราจะไม่เห็นดอกมันนะคะ ตลอดการเติบโตนะคะ โดยการสืบพันธุ์ของมันนะคะ จะเป็นสืบพันธุ์โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าสปอร์นะคะ ซึ่งไอการสืบพันธุ์โดยใช้เมล็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์แบบสปอร์นี่เขาเรียกว่าแบบไม่อาศัยเพศ ตัวอย่างพืชมีดอกเช่นอะไรบ้างนะคะ พืชมีดอกเช่นอะไรบ้างคะ ก็ทานตะวันนะคะ กุหลาบนะคะ อะไรอีก ต้นมะเขือ ถูกไหมคะ แต่ตัวอย่างพืชที่ไม่มีดอกก็อย่างเช่นมอส เฟิร์นนะคะ ต้นสน ต้นว่านนะคะ ว่านกาบหอย ว่านอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นพืชที่ไม่มีดอก อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นอ่ะ แล้วถ้าเป็นพืชที่เกณฑ์ที่สองล่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเป็นอันนี้ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นพืชนะคะ เกณฑ์ที่สองก็คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ใบเลี้ยง อันเมื่อกี้รู้สึกเขียนแล้วตัวมันเล็กเกิน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วใบเลี้ยงคู่นะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว สิ่งที่เราสังเกต สองจุดหนึ่ง อันดับแรกเลยก็คือ มีใบเลี้ยง หนึ่งใบ ถูกไหมคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะมีใบเลี้ยง สองใบ คำว่าใบเลี้ยงดูยังไงนะคะ ก็หมายความว่าถ้ามันมีต้นไม้ ถูกไหมคะ อันนี้เป็นเมล็ด ถูกไหม แล้วมีรากงอกออกมา จะมีใบเลี้ยงโผล่ออกมาตัวนี้แค่ใบเดียวนะคะ แต่ถ้าอันนี้เป็นเมล็ดนะคะ แล้วมีรากงอกออกมา ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ก็จะมีใบเลี้ยงโผล่ออกมา สองใบแบบนี้นะคะ สองจุดสอง เมื่อกี้ใบเลี้ยงหนึ่งใบ ใบเลี้ยงสองใบนะคะ รากนะคะ ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว รากจะเป็นรากฝอยนะคะ ส่วนใบเลี้ยงคู่รากจะเป็นรากแก้ว ทีนี้ถ้าพูดถึงรากลูก รากใน รากในชีวิตประจำวัน <laughs> ใช้คำว่าในชีวิตประจำวัน รากที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ เราสามารถจำแนกประเภทของราก อ่า ขอมาอยู่ตรงนี้นิดนึง การจำแนกประเภทของรากนะคะ ราก อ่า สมมติอันนี้เป็นราก รากพืช ตรงกลางเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นรากแก้ว รากแก้วคือรากที่ใช้ค้ำจุนเป็นรากหลั่งลึก ยังลึกลงไปที่พื้นดินนะคะ ใช้ในการค้ำจุน แล้วก็มันจะมีรากที่แตกออกมานะคะ แบบนี้ ปึ๊บ นะคะ แบบนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นรากแขนงนะคะ และก็มันจะมีรากที่เป็นเส้นๆนะคะ มาจากรากแขนงอีกทีนึง สีแดงๆแบบนี้นะคะ ดึกๆๆๆอ่า สีแดงๆที่ต่อออกมาจากรากแขนงอีกทีนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นรากฝอยค่ะ และภายในรากฝอยนะคะ ภายในรากฝอยแดงๆตรงนี้นะคะ มันก็ยังมีขนอยู่นะคะ ที่รากฝอยเนี่ยนะคะ สีขาวๆเนี่ยเราเรียกว่าขนรากนะคะ ซึ่งขนรากเนี่ยแหละค่ะที่ทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้นจากอันเนี้ยที่บอกไปว่ามันเป็นรากฝอยหมายความว่ามันเป็นสมมตินะถ้าครู ถ้าครูวาดเป็น อันนี้เป็นลำต้นถูกไหม ลำต้นของมัน มันก็จะมีแค่ราก อย่างนี้ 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 ออกมาอย่างเดียว ไม่มีรากอย่างลึก ก็คือจะมีแต่รากฝอย ละอองเล็กๆ แต่ถ้าอันนี้เป็นรากแก้วก็คือ สมมุติว่าอันนี้เป็นลำต้น มันก็จะมีรากอย่างลึกมาอันหนึ่ง แบบนี้ อันนี้คือรากแก้ว ต่อไป สองจุดสาม นะคะ ลำต้น เห็นข้อปล้องชัดเจนนะคะ สักครู่ขออนุญาตเลื่อน ลำต้นเห็นข้อปล้องชัดเจน ก็คืออันนี้เป็นส่วนของลำต้นใช่ไหมคะ มันก็จะมีข้อปล้องแบ่งแบบนี้ หนูนึกถึงต้นไผ่อะลูก แต่อันนี้ลำต้นจะมองไม่เห็นข้อปล้องนะคะ หมายความว่าก็จะเป็นลำต้นปกติเลย ต้นไม้ปกติเลย มองไม่เห็นข้อปล้อง อ่ะ มีใบเลี้ยงหนึ่งใบ มีรากฝอยลำต้นเห็นข้อปล้องได้ชัดเจน สองจุดสี่ เส้นใบเป็นแบบขนาน เส้นใบเรียงขนานกันนะคะ แต่อันนี้เส้นใบร่างแห คำว่าเส้นใบขนานร่างแหคืออะไร อ่ะ สมมติอันนี้เป็นใบไม้ มัน แล้วมันก็จะมีเส้นกลางใบถูกไหมคะ อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบร่างแหซ้อนทับกันนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบขนาน สมมตินี้เป็นใบไม้เนาะ เส้นใบมันก็จะเรียงเป็นแนวตั้งเงี้ยค่ะ เวลาเราฉีก เราก็จะฉีกออกมามันเป็นเส้นๆเลย อ่ะ ตอนนี้ได้ใบเลี้ยงหนึ่งใบ มีรากฝอย มีลำต้นเห็นข้อปล้องชัดเจน มีเส้นใบเรียงขนานนะคะ แล้วก็ สองจุดห้า สองจุดห้า ก็คือดอก ดอกจะสามหรือทวีคูณสามนะคะ ส่วนอันนี้ดอก สี่ถึงห้า หรือทวีคูณ สี่ถึงห้า หมายความว่าอะไร ดอกสาม ทวีคูณสาม สมมุติว่าอันนี้เป็นตรงกลางเนาะ ดอกก็จะมีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีสาม อันนี้ดอกสามดอก ทวีคูณสามก็อาจจะมีหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ตายแล้ว <laughs> วาดไม่พอ เอาวาดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หก อัน แต่อันนี้ถ้า สี่ถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทวีคูณ สี่ถึงห้า ก็อาจจะมีแปด หนูก็ท่องแม่ แม่สี่ก็คือ สี่ สอง แปด ใช่ไหม อาจจะมีแปดก็ได้ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อาจจะมีแปดดอก อันนี้คือลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ อ่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ แล้วก็ด้านบนก็คือเป็นเรื่องของรากที่ครูสอนเสริมมาเนอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถมาดูใบงานของเราได้แล้วนะคะ ใบงานแรกก็คือตัวนี้นะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกของพืชให้เรียนเขียนแผนผังการจำแนกของพืช โดยใช้การมีดอกและการไม่มีดอกเป็นเกณฑ์นะคะ พืชดอกคืออะไรคะ เมื่อกี้ก็สอนไปแล้วก็คือพืชที่เป็นพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เราจะสังเกตเห็นดอกมันใช่ไหมคะ สักครู่นะคะ มันไม่ติด แป๊บหนึ่งนะ ลบก่อน พืชดอกนะคะ ก็คือพืชที่เมื่อนะคะเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ จะสังเกตเห็นดอกของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตัวอย่างของพืชหนูก็ใส่ไปหนูอะไรมั่งล่ะ มีกุหลาบ อ่า ดอกต้นทิวลิป ดอกทิวลิป อะไรอย่างนี้หนูก็ใส่ไปหาพืชที่มันเป็นดอกนะคะ ส่วนที่พืชที่ไร้ดอกก็คือเป็นไงคะ มองไม่เห็นดอกทั้งการเจริญเติบโตถูกไหมคะ ตลอดการเจริญเติบโต อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็ตระกูลมอสทั้งหลาย มอส เฟิร์น ต้นสน ต้นปรง ผักกูด ผักแว่น แหงแดง อะไรอย่างงี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เพราะว่าบางคนยังไม่เห็นเนาะ แต่ถ้าหนูเข้าไปใน Google แล้วหนูพิมพ์พืชไร้ดอกอะ มันจะขึ้นตัวอย่างมาให้หนูเพียบเลย อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้ครูไม่เฉลยแล้วเนาะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีใบเลี้ยงกี่ใบ ก็คือเอาจากตรงนี้มาตอบนะคะ นี่ใบเลี้ยง ถ้าใครดูไม่ทันหนูก็กด stop ตรงนี้เอาไว้ แล้วหนูก็ทำแบบฝึกหัดง่ายกว่า ใบเลี้ยงหนึ่งใบ รากเป็นรากอะไร มองเห็นข้อป้องเป็นยังไง ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน เส้นใบเป็นยังไง กลีบดอกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใบงานที่สาม ใบงานสุดท้าย อันนี้คือครูจะให้หนูยกตัวอย่างพืชมาแบบไหนก็ได้ที่หนูรู้จัก อ่ะ หรือจะเอาตามครูก็ได้ เอาตามครูดีกว่าเนอะ มันจะได้เป็นอันเดียวกัน อ่ะ อย่างเช่น อันนี้พืชที่เราต้องการศึกษา อ่ะ ครูให้หนูไปศึกษาต้นกล้วย อ่ะ หนูก็วาดรูปต้นกล้วยมา ต้นกล้วย เอาต้นอะไรอีกดี ต้นกล้วย ต้นชะบา อ่ะ ต้นกล้วย ต้นชะบา แล้วก็เอาต้นอะไรอีก เอาต้นอ้อย อ่ะ ที่เราเห็นชัดเจน อ่ะ ต้นชะบา ต้นชะบาหนูรู้จักไหม ถ้าไม่รู้จัก อ่ะ ครูลบ เอาต้นอะไรดี เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีต้นกล้วย ต้นอ้อย เอาต้นอะไรดี อ่ะ ต้น ต้นมะลิก็ได้ค่ะ อ่ะ โอเค ทีนี้หนูก็ไปดูนะคะว่าต้นกล้วยเนี่ย ไปหาใบของใบกล้วยมา ว่าใบกล้วยเนี่ย เส้นใบเป็นยังไง เป็นร่างแหหรือว่าเป็นขนาน ถ้าบอกว่าต้นกล้วยเส้นใบมันเป็นขนาน หนูก็ติ๊กช่องขนานไป เรามองเห็นข้อป้องมันชัดเจนไหม มีรากเป็นรากอะไร อันนี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนาะ เพราะฉะนั้นเอาตามนี้เนาะ ตามใบงาน อันแรกเป็นต้นกล้วย อันที่สองต้นมะลิ แล้วก็อันที่สามเป็นต้นอ้อยนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลักๆสองเรื่องก็คือพืชมีดอก พืชไม่มีดอก แล้วก็พืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ใบเลี้ยงคู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ